โอเคโอเค13 วันแล้วมันเสียงอะไรปัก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 ไม่เข้าใจ กระสุนปืนเหรอ โอเคโอ้ย29 นัด ซื้อกระสุนไม่ได้เหรอ ไม่ได้ไม่ไหวอะมันมาเยอะอะ โอ้โห ให้หึมให้หึมให้หึมให้ห้ำให้ห้ำโอ้โหโอ้เข้าไฟไปกินดิโอ้ย ไม่ได้เยอะขนาดนี้ เข้าไฟไปกิน skill เข้าไฟไปกินอีกที skill ช่วยคุณได้ <laughs> skill ช่วยคุณได้ มันนะมันนะแบบนี้มันนะแนะนำแล้วแบบนี้ ต่อต้านให้นานที่สุดฮะมี skill ให้ด้วยฮะ ระบบ gameplay ก็ดีฮะการ play สนุกดีฮะแบบนี้ โอเค ได้ 2,000 กว่าแล้ว มาแล้วมาแล้วเสียงมาแล้วเสียงมันมาแล้วตรงนี้แล้วกันตั้งหลักตรงนี้เลย ตรงนี้เลยตรงนี้เลย โอ้ เอาดีเอาดี โอ้โห มากไปมากไป มันมากไปกระสุนมันมากไปเพื่อนช่วยหน่อยเพื่อนช่วยหน่อยโอเคมันมากไปอ่ะมันมากไปแหละโอเค เข้าไฟไปกินดิอ้าวหัวระเบิดอ้าว มาดิฮะมาดิฮะ ซ่อมแซมโล่กั้นโอเคสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ พูดคุยกันได้นะครับ เดี๋ยวผมตอบทุกคอมเมนต์เลยครับ โอเคเฮ้ยเมื่อกี้เห็นเขียวๆใช่ไหมไม่ใช่ใช่ โอ้โหมากันให้ลืมให้ลืมให้ลืมมาดิฮะมาดิฮะมาดิฮะเฮ้ย เฮ้ยกระสุนมืดกระสุนมืด กระสุนมืดโอ้ โอ้โหเชื่อเราขอโทษ โอ้เฮ้ยนี่ต่อยนี่หมัดตรงไงรู้จักไหมหมัดตรง โอ้ต่อยได้ตั้ง90โหดโหดจริงโหดจริงโหดจังโอ้ยอย่าเพิ่งตายกันหมดนะอย่าเพิ่งตายกันหมดนะ ต่อยต่อยต่อยเฮ้ยอย่าเพิ่งตายกันหมดเฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเฮ้ยเกินไปอ้าวผ่าน <laughs> คิดว่าจะสิ้นกันหมดแล้วโอเคโอเค เดี๋ยวนะฮะโอเค อ้าว เพลินนะเพลินนะ โอเค เดี๋ยวนะ มาอีกแล้ว ยังไม่ได้เตรียมตัวเอ้ยเตรียมตัวกระสุนเมื่อกี้โอ้โหมันเยอะจัดอะ โอ้โหยิ่งเว็บเยอะๆนี่แบบเยอะจัดเลยอะโอ้โห โอ้โห โอ้โหถึกด้วยอะ โอ้โหถึกเลยเฮ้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 ยตายว่าแล้วไง โอ้โห โอ้ยกระสุนตั้งกระสุนมันหมดอะโอ้เพื่อนเราขอโทษเราขอโทษมันมาอย่างมดเลย <laughs> รู้จักนี่ไม่มีปืนเนี่ยมาตรงได้รู้จักไหมวิญญาณอาฆาตเหรอรู้จักไหม <laughs> เฮ้ยไม่ต่อยไม่โดนอ่ะ วิญญาณอาฆาตวิญญาณอาฆาต เพื่อนหนีไปก่อนเพื่อนหนีไปก่อน <laughs> ไม่น่ารอดแล้วตายกันหมดแล้วขอโทษนะ <laughs> โอ้ สิ้นชีพโอ้ ต่อยตาในตาน้อยตาน้อย <laughs> ต่อยต่อยต่อย <laughs> เดี๋ยวนะทุกคนตายหมดแล้วใช่ไหมโอเคเลยโอ้โหไม่ได้ เฮ้ยได้ดับ2อ่ะเอ้ยไม่ธรรมดาเวล3โอเค ฆ่าไป119ตัว เฮ้ยฝีมืออยู่เนี่ย <laughs> สวัสดีครับคุณเก้าอี้2ขาด้วยนะครับ ทักทายได้นะครับ มีไหมมีใครเล่นไหมฮะมีใครเล่นไหมฮะ <laughs> ไม่เอาแล้วเหรอ <laughs> คลังอาวุธเหรอนี่เหรอ อัปเกรดครั้งต่อไปคือฮะเอ้าทำไมมันน้อยจังอะ เอาอัพสิครับ <laughs> เอาตอนนั้นทำไม 40,000 ทำไมรอบนี้อ้าว max ฮะ max อ้าวสนุกเดี๋ยวฮะเนี่ยรอบนี้นาย เราอยากเล่นด้วยโอเคโอเค เฮ้ยเอามานี่ดิมานี่มานี่กันดีมานี่กันดี Hello guys <laughs> โอเค let's go สวัสดีครับธนชัยโช สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนที่ดูอยู่นะครับ100 กว่าคนนะครับทักทายได้นะครับพูดคุยได้นะครับถ้าใครจะเล่นด้วยก็เข้ามาเล่นได้เลยนะครับ ดีเจเหรอ มาแล้ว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 ลูกจ๋ามาแล้วลูกจ๋าโอเค โอเค ชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับทักทายได้นะครับ สวัสดีครับคุณปอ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  <laughs> ชื่อเท่มากเลยฮะ <laughs> ปอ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 แหละ <laughs> ชอบวะชอบ <laughs> เอ้าไม่ทันได้ยินเพื่อนยิงหมดแล้วอ่ะอ๋อวันแรกๆมันจะน้อยฮะ พอวันที่10ขึ้นไปอ่ะโอ้โหซอมบี้มาอย่างมดเลยฮะ เอาไม่อยู่เลยฮะ เฮ้ยเอา แล้วมาโอ้มันมาทางนู้นมาทางนี้มาทางนี้เปิดมาทางนี้บ้าง มาทางนี้กันบ้างสิ โดนบ้างไหมเนี่ยอุตส่าห์ได้ปืนแรงๆแล้วเนี่ย <laughs> ชื่อโคตรเท่ <laughs> ใช่ครับใช่ <laughs> ถูกใจฮะ <laughs> ฉันถูกใจสิ่งนี้ เฮ้ยซอมบี้กระเด็นข้ามหัวไปเลยอะ <laughs> เดี๋ยวมาแล้วโอเค ไอ้ยา90มันต้องอย่างนี้ดิ ตอนแรก พอ max แล้วก็โอเคหน่อย damage มันน้อยอะตอนแรกอะ โอ้ยิงกว่าจะตาย damage สัก90ก็ยังโอเคฮะ โอเค พยายามเติมกระสุนไว้ฮะ มีตอนนี้มี ระเบิด3ลูกฮะเงียบเหงาอะวันแรกๆเนี่ยตรงนี้มาเพื่อนมาดิ มาดิฮะมา ดิ โดนบ้างไหมเอาโอเคเฮ้ยโดน นี่เก็บเรียบเก็บเรียบ <laughs> เก็บเรียบคือไม่ขู่ขา <laughs> มุกอะไรกันเนี่ยนี่มุกหรือเปลือกหอย <laughs> เก็บเรียบโอเคฮะ ตรงนี้ได้ปิดไว้หน่อยกันไว้นิดนึงช่วยได้นิดนึงก็ยังดีโอเคพยายามปิดประตูไว้เฮ้ยทางนี้โอเค เอาอยู่ไหมเพื่อนเอาอยู่ไหม ถ้าเอาไม่อยู่เราช่วยนะเพื่อน เราช่วยนะเพื่อนเราช่วยมองไม่เห็น <laughs> ยิงแทรกไประหว่างช่องแขนแล้ว <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับทุกคนนะครับช่วยเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับเพิ่งได้ไลค์ฮะเป็นการทดลองไลฟ์ครั้งที่2ของผมนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าใครใจดีนะครับแชร์ให้ผมผมจะดีใจมากเลยครับขอบคุณมากๆเลยครับ โอเคฮะเฮ้ยตรงนี้ นายหลอยมาคนเดียวอ่ะโอ้โหเสียงไรเฟิล ดังฟิวเลยดังฟิว <laughs> เติมตังไปกับกระสุนเนี่ยแหละ500 500เนี่ยว่ะแล้วรีบเติมทำไมไม่เข้าใจ ให้มันลดเยอะดิโอ้โหเปลืองตังค์เพราะว่าแล้วทำไมอัปเกรดได้น้อย ช็อตโอ้โห ช็อตดีมากกระเด็นมานี่ <laughs> โอเค เติมครั้งทีละ500เลยอ่ะ500เหรียญอ่ะเดี๋ยวเนาะเฮ้ยเก็บดีอ่ะรอบนี้อ่ะเพื่อนๆฝีมืออ่ะโอเค Hey guys โอเค เดี๋ยวอะไรมองไม่เห็นยิงแบบมองไม่เห็นเนี่ย เพื่อนบังกันเองอะเนี่ยเพื่อนบังกันเองอะ อย่าบังกันเองดิอย่าบังกันเอง นายยิงอยากยิงยิงไปเลยนะ นายอยากยิงยิงไปเลย ปล่อยยิงตรงนี้ก็ได้วะ นี่วันที่11แล้วเอาแล้วเข้าหลัก10แล้ว หลัก10นี่แหละ <laughs> หลัก10นี่แหละซอมบี้อย่างเยอะก็มาเดี๋ยวมาแล้วอย่างไวอย่างไว โดนบ้างไหมเอ้าตายเรียบมาดิฮะ ตายเรียบคือไม่ขู่ขา <laughs> เอาอีกแล้ว พยายามจะเล่นให้ได้ ตายเรียบ ตายเรียบคือไม่ขู่ขาโอเค เพื่อนเอาอยู่ไหมเพื่อนเราอยู่ไหม เอาไม่อยู่เราไปช่วยนี่เพื่อนเราอยู่แน่นอน แน่ยิ่งกว่าแช่แป้ง <laughs> มุกอาจจะโบราณนิดหนึ่งนะ <laughs> เนี่ยมาเยอะนะ headshot headshot โอ้เอาโอ้กระสุนหมดนะกระสุนหมดจำต้องหมดกระสุน โอ้เอาไม่อยู่แล้วเยอะจัดเยอะจัด โอ้เยอะจัดเอาระเบิดอ่ะเรียบร้อยว่าแล้วไงโอ้โห เฮ้ยเพื่อนเราขอโทษเราขอโทษเราเอาไม่อยู่ เราไม่อยู่ เออโดนสายฟ้าอะไรอ่ะโอ้ไม่โดนอะไรอ่ะ skill เหรอโคตรเจ๋งอ่ะ โอ้ skill โอ้ยอย่างเงี้ย ภาระเพื่อนแท้ๆภาระเพื่อนแท้ๆ เดี๋ยวให้เปลี่ยน skill ดีกว่า skill นี้ไม่ไหวอ่ะเดี๋ยวนะ skill ไฟเหมือนจะดีอ่ะเดี๋ยวนะ skill เริ่มต้นนะ skill เอามาแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปเปลี่ยน เว็บต่อไปมาแล้วฮะ โอ้ย hot headshot โอเค เข้าไปกินดีแบบนี้ดี ทางขวาทางขวาว่าแล้วไงทางขวา วิ่ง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  อย่างเยอะ เฮ้ยกระสุนหมดวิ่ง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 เฮ้ยเดี๋ยวนะ skill ก็มีนี่ skill ก็มี ตัวติดไฟ คนไฟลุก โอเค เฮ้ยแต่มันก็พอใช้ได้อยู่นะ skill นี้เดี๋ยวเอาไปก่อน ยาฉุกเฉินก็โอเคอยู่นะโอเคมันทำ damage ไปเรื่อยๆฮะถ้าตัวติดไฟซอมบี้พลังจะลดไปเรื่อยๆอ๋อเสียงเคาะป๊อกป๊อกป๊อก <laughs> ว่าเสียงอะไร โอเค ฝากทุกคนกดแชร์ให้หน่อยนะครับขอบคุณมากๆเลยครับ เก็บเรียบเก็บเรียบเก็บเรียบ เออมาเยอะมาเยอะเออกระสุนกระสุน โอ้ฝั่งนู้นฝั่งนู้นนายเป็นยังไงกันบ้างเพื่อนๆเป็นยังไงกันบ้าง เพื่อน โอเค โอเคอุ้ย เอาดีเอาดี ไม่ต้องเล็งมาละยิงด้วนๆเนี้ย โอเคโอเคช่วยกันช่วยกันเอากระสุนหมด กระสุนหมด โอ้นี่เชิด กระสุนหมด สวัสดีครับคุณยิงคม เฮ้ยคุณยิงคมเล่นด้วยกันไหมฮะแค่ชื่อก็ยิงคมแล้วอะ สวัสดีครับ นี่อะไรปืนคู่เหรอ ปืนคู่โลก กระสุนหมดกระสุนหมดเอ้ย ทางนู้นอ้าวทางนู้นเป็นยังไงบ้างกำลังจะถามมาให้ลืมเลยมาให้ลืมเลยเฮ้ยกระสุนหมดกระสุนหมดไอ้ เอาไฟไปกินเอาไปกินเอาไปกัน เออ เฮ้ยเดี๋ยวตายเดี๋ยวตายเร็วเร็วโอ้โหมันช้าอ๋อถ้าเปลี่ยนกระสุนมันจะช้าโอเคโอเค เฮ้ยขอโทษทีขอโทษทีเพื่อนขอโทษที เราเป็นภารกิจให้พวกนายอะ เป็นภารกิจนะ สวัสดีครับคุณ user 265109อะ ชื่อยาวจังเลยสวัสดีครับคุณเอเลนป3/4ครับสวัสดีครับทักทายได้นะครับ เปลี่ยนกระสุนเร็ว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 เปลี่ยนกระสุนดิโอ้โหมันช้า แล้วปืนมันแรงแต่ปืนมันช้าโอเค โอ้โหให้ลืมเลยเอาอีกทีนึงเฮ้ยกระสุนมืดกระสุนโอ้ยไม่เคย นี่หมัดดาวตกหมัดดาวตกนี่โอเค โอเคช่วยเพื่อนหน่อยต่อยได้ก็ยังดี ไม่ตายด้วยไม่มีชุดเกราะ ต่อยที75โอเคเอ้ยเอาเรียบร้อยสิ้นหมดแล้วดิ คุณผ่านไปแล้วคุณผ่านไปแล้วคืออะไรอ่ะคุณผ่านไปแล้วก็คือตายไปแล้วอย่างนี้หรือเปล่า <laughs> Game over โธ่อ้าวอยู่อันดับหนึ่งอะเนี่ยนะโอ้นี่เป็นแบกของเพื่อนนะเนี่ยไม่น่าเชื่อ โอเคสองคนเลยเหรอมาดิมาดิ มาดิเพื่อนๆมาเร็ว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 มาเร็วหลายๆคนแล้วมันสนุกอะคนเดียวไม่ไหวอะคนเดียวไม่ไหวโทษทีอะ กระโดดแหยงๆกระโดดแหยงๆ โอเค let's go สวัสดีคุณโอคารุนด้วยนะครับโอคารุนเวอร์ชัน2นะครับขอบคุณครับที่กดถูกใจขอบคุณครับไปเลยละกัน เอ้าผ่านแล้วเหรออะไร ยังไม่ทันอะไรผ่านแล้วยังไม่ได้ยิงสักตัวเลยโอเค มาละมาละ โอเคฮะ แล้วมาอีกแล้ว โอ้ย wave แรกๆไม่กลัวอยู่แล้วอะชิวอะ โอเค ผมหมูอะ wave แรกๆอะต้อง wave 10ขึ้นไปอะนั่นเราจะเริ่มเป็นของจริงแล้วฮะโอเคฮะ มีใครที่รับชมอยู่ตรงนี้เล่นแบบนี้บ้างไหมครับถึง wave ไหนกันบ้างบอกได้นะครับ มากันให้ลืม ดีมากโอ้โหระเบิด นายโหดมากนายโหดมาก <laughs> นายโหดมากนายจะโหดไปไหน มาดี มาดีมาดีมาดีไหมอะไรอะไร นี่ฮอตเชด ฮอตเชดหมายถึง headshot แหละ อ๋อประจำอยู่นี้2โอเค คนนี้แบบอยู่ข้างบนน่ะโคตรเฟี้ยวเลยเราประจำอยู่ตรงนี้ เก็บเรียบเนี่ย เก็บเรียบคือไม่ผูกขา เก็บเรียบคือไม่ผูกขา สวัสดีครับคุณแมนยูสวัสดีครับทักทายได้ครับออีฟเงอะ ออีฟเงอะสวัสดีครับ มาแล้วมาแล้วมาเยอะเลยมาเยอะเลย โดนบ้างไหมโอเคเฮ้ยทางนู้นเพื่อนไปช่วยเพื่อนก่อนเพื่อนจะแย่แล้วเพื่อนจะแย่แล้ว เพื่อนแดงเถือกแล้ว เพื่อนแดงเถือกแล้วเพื่อน โอ้เอ้ยเอ้า ตกกระจายไปเลย โอเคเฮ้ยเอาเปลี่ยนปืนทำไมอ่ะไม่เปลี่ยนไม่กดโดนพอดีอ่ะเปลี่ยนปืนเฉยเลยเดี๋ยวนะ เฮ้ยมันมาแล้วไม่มีใครคุมหน้าต่างนี้เลยอ่ะเดี๋ยว เราแล้วล่ะเราแล้ว กระสุนหมดกระสุนหมดแล้วโอ้โหดังปัง โคตรโหด โอเคฮะเฮ้ยอ้าว กันเล็ดกันเล็ดโอเคสวัสดีครับคุณ JCB สวัสดีครับ คุณสปินบอนเน่ด้วยนะครับสวัสดีครับคุณธนากร โอเค อ้าวทำไมเราตายอ่ะ เอ้าโดนอะไรเข้าไปตายเฉยเลย เอ้าทำไมตายอ่ะอ๋อเข้าใกล้มันก็ไม่ได้ฮะ เอ้าเปลือง <laughs> ปืนหายเฉยเลยโอ้โหกำลังจะยิงแบบกะว่าเข้าไปใกล้ๆแล้วจ่อหน้าแล้วยิงตุ้มเลยอะ <laughs> ตายซะเองเลยงั้น <laughs> มาแล้วมาแล้วโอ้โหตรงนี้ก็มาเยอะอยู่ เพื่อนโอเคมาดีมาดี เจ้า เอ๊ หมดไหมอ้าวหลัก10แล้ว วันที่10แล้ว กระสุนต้องมาแล้วตอนนี้กระสุนต้องมาแล้ว มากันให้ลืมมากันให้ลืม โอ้โห โอ้โหไม่หมดไม่สิ้นโอ้โห หมดดิเออ โอ้ทางนู้นเพื่อนจะแย่แล้วเพื่อนจะแย่แล้ว เพื่อนจะแย่เพื่อนจะแย่แล้ว โอ้เดี๋ยวเพื่อนเราก็แย่ โอเค เก็บดิเก็บปืนกันเด็ดโอเคเก็บเลยเพื่อนเก็บเลยดีดีดีโอ้โหเท่อะปืน เอ็มมอเตอร์อย่างเฟี้ยว เฮ้ยมากันให้ลืมมากันให้ลืมอีกแล้ว ปืนต้องรับ มาดิฮะเก็บเรียบเก็บเรียบ เอ๊ะ มาเลยฮะมาเลย เก็บเรียบเก็บเรียบ ไงฝั่งนี้เคลียร์แล้วเพื่อนเป็นไงบ้าง โอเคเพื่อนเดี๋ยวก็หมดละเดี๋ยวก็หมดละตัวเดียว ตัวเดียวสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับพูดคุยได้นะครับแนะนำแบบนี้ได้นะครับแนะนำวิธีการเล่นได้นะครับ อะไรอะไร เฮ้ยใครยิงอะไรอ่ะโคตรแม่นเลยถึงแล้วเหรอ โคตรแม่นอ่ะบอกเลย แม่นจัด เฮ้ยข้างบนเกิดอะไรขึ้นเพื่อน เกิดอะไรขึ้นเพื่อนโอ้ โอ้โหมากันให้ลืมโอ้ โอเค เคลียร์เฮ้ยกระสุนเฮ้ยไหน <laughs> แย่งกระสุนกันนะมันแจกกระสุนนะซอมบี้มันพกกระสุนมาด้วยเหรอวะ <laughs> พกกระสุนตอนไหน <laughs> 13แล้ววันที่13แล้ว มากันให้ลืมอีกแล้ว เราช่วยเพื่อนเราช่วย กันนั่นแหละ ไม่หมด โอเคอันนี้หมดเคลียร์เพื่อนแล้วเคลียร์ก็ทางเพื่อนอ่ะเพื่อนไม่เคลียร์ให้อ่ะเฮ้ยกระสุนมืดกระสุนมืด เฮ้ยเติมกระสุนไหม ไม่ไหววะ21 โอเค เอา ไอ้นั้นเอาไม่ยิงมันนะปล่อยไว้ทำไมอ่ะเฮ้ย <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ แล้วมาแล้วมาแล้วมาแล้วลูกจ๋า มาแล้วลูกจ๋ามาเป็นมดเลย โอเค ไป มาแล้วลูกจ๋า โอเคกระสุนมืดกระสุนมืด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยกระสุนมืด โอ้ยยังไม่หมดโอเค เคลียร์ตรงนี้เพื่อน ดูเพื่อนทางนู้นด้วยโอ้โหเพื่อนทางนู้นไม่ไหวแล้ว โอเค ดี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 โอ้ยปลดล็อกปืนโอเค เฮ้ยวันที่15วันที่15